J M C team offers a very good price and has very good service.
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคอปเตอร์นิสสัน JMC และทีมขาย JMC นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับที่คุณลูกค้ามารับรถนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ที่ทางทีมงานนิสสัน JMC ส่งมอบรถเนี่ยคันนี้เลยครับนิสสัน Warrior ตัวนี้ครับผมสายพันธุ์ลุยรู้จักครับผมเพราะแต่งมาจากโรงงานทั้งสิ้นครับสายพันธุ์ลุยเขารู้จักกันอยู่แล้ว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกับลูกค้าที่มารับรถในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเอ่อชื่อคุณมิสเตอร์ทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปร่วมกันสัมภาษณ์กันเชิญเลยครับผม สวัสดีครับมิสเตอร์ทีสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อจะมีสามคำถามที่ถามคำถามลูกค้านะครับลูกค้าต่างชาติอยู่แล้วครับผม <laughs> คำถามแรกก่อนครับผม Why do you choose Nissan N-Trek Warrior?
Uh, สวัสดีครับ I choose a Nissan because I had Nissans before and I know they're good and reliable cars, and this car is, looks cool on top of that.
Okay. Question two. Why do you choose to buy this car with J M C team?
Uh, J M C team offers a very good price and has very good service.
Very good service. Okay. <laughs> Thank you, thank you very much. คำถามที่ สาม นะครับผม Could you please recommend other customer to buy with J Nissan J M C?
Of course I will.
โอเค
ใช่ครับ
Thank you very much. ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับผมกับบทสัมภาษณ์ที่ลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยครับผมเขามั่นใจในรถยนต์แบรนด์นิสสันนะครับกับตัว n t e c Warrior คันนี้เนี่ยคุณลูกค้าล่ะครับ มั่นใจในตัวรถยนต์นี้หรือยังครับสำหรับวันนี้ผมกับมิสเตอร์ทีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ